ครับมื้อนี้พากันอบไก่ครับเป็นครั้งแรกครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งกันเป็นไง โอ
จัดไปเอ้้ยในการบาดเนี่ย
เป็นไงเป็นสุกบ่มึงจะเอาจังหน่อยเอาจังหน่อยบ่
เอาอีกหน่อยอีกหน่อ้ย
โอ เหลียงเหลียงเหลียงเลยเดี๋ยวไทยพี่น้องมันก็ครั้งแรกนะครับครั้งแรกครับ
เออ ตัว
โอ้เห็นคลิป
พุ่นน่ะน้ำซุปพอดีละบาดเนี่ย
เห็นคลิปลุงเด่นอยู่เวียงเสียงลุงเพิ่นนั่นอบไก่ครับอบปิด แล้วก็ใส่เตากิโลนี่แหละมันเป็นไงมันเป็นแต่แซ่บบ่ตอนนั้นก็ลองมึงโอ้แน่นอนครับเอา
เรื่องหุยเลยพี่น้อง
พอไว้เลี้ยงไว้หุยเลี้ยงไว้หุย ให้มันแห้งหน่อยเนาะโอเค สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่แหละผู้ใดอยากไปเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาครับบ่ว่าอยู่ไสบ่มีสถานที่ครับหม่องแคบๆนี่ ในแฟลตในคอนโดเฮ็ดได้ครับเดี๋ยวปิ๊บแล้วก็เตากิโลเฮาแล้วก็เอาตะแกรงเฮาว่างลง มักไก่ดีๆแล้วก็เอา มีถ้วยสแตนเลส พอดีกับปิ๊บนะข้างลงวางปั๊บ แล้วเคียงยังเฮายัดในท้องมันแล้วก็เอาขวดเหล้า ขวดเหล้าหรือขวดหยังก็ได้แต่ว่าขวดขาว เอาใส่น้ำสักครึ่งนึงครับมันสิค่อยจะบ่แตกแล้วก็น้ำในที่ ถ้วยนั้น เขาต้องใส่น้ำอย่างน้อยเพราะว่าน้ำนั้นมันสิไหลลงไหลลงไหลลงมันสิเป็นน้ำซุปเลยมันสิ สุดยอดเลยครับ นี่ล่ะ คิดว่าดีครับแน่นอน รับรองว่าสุก 100% เดี๋ยวอีก
บ่ใหม่
บ่ใหม่ แล้วก็เฮาเปิดเบิ่งได้เรื่อยๆเฮาบ่คือแบบว่า เป็นไก่อบฟางถ้าไก่อบฟางเฮาสิถมดินเฮาสิเปิดได้เบิ่งเทื่อเดียว
อ่า อ่า
เฮาใส่ปริมาณฟางบ่ถูกอะไหม้
อ่าอาจจะไม่ได้
อันนี้ก็คือไก่อบโอ่งแบบเดียวกัน
อ่า
สไตล์เดียวกันแต่มันประหยัดแล้วก็พื้นที่มันหน่อยนะโอ่งนี่มันใหญ่เห็นบ่ล่ะโอ่งมังกรเฮามันใหญ่อันนี้มันคือว่า พื้นที่น้อยๆนะ เฮ็ดกินได้ครับสามารถเฮ็ดกินได้ในครอบครัวต่อไป
พวกน้อยๆก็เฮ็ดกินได้เลยคันมีปี๊บมีอุปกรณ์พร้อมเนี่ยเฮ็ดกินได้เลย
แมน สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเคโอเคผ่านผ่านผ่านคิดว่าผ่านเดี๋ยวรอมันสุกอีกสัก20 นาทีครับเดี๋ยวออกไม่เบิ่งครับสุกบ่สุก รอเดี๋ยวบางคนรอสิเปิด อบปิ๊บอบไก่ครับ
เอาหมดเลย
ใส่ปิ๊บอ้าว
สวยงามวะ
ค่อยค่อยค่อยรุ่นค่อยรุ่นค่อยรุ่นครั้งแรกครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิตครับ
สี่เอียวเต็งหนึ่ง
ตรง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 
เต็งฟรีนะพี่
โอ้ยโอเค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 สุกบ่สุกบ่นี่
โอเคไหม ถูกแล้ว
อ้าวโอเคพอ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 
ไหนเก้าตัว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ครับสวยงาม
สวยงามพระรามเก้า จัดไป
สวยงามสวยงามครับสวยงามเนี่ยมี
แต่ว่าไผจะมาไก่ปีบได้
เอ้ยไก่ปิ๊บ
ลวกขานะครับ
โอ้
เอานอนลงใต้
ที่สามารถไปเฮ็ดกินได้ครับนี่ครับพี่น้อง
โอ้
โอ
เจะชมมึงนำเนี่ยจะว่าเด็ดพูดเลยผม
้ โอ้นี่น้ำซุปครับน้ำซุปน้ำซุป
สุดยอดเลย อุ้ยวะ
โอ้ยบ่ใหม่เลยครับบ่มีใหม่เลยครับ
มันมาใหม่พอดีเลย
พอดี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  เฮ็ดให้พี่น้องถ่ายรูปโอ้ยครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตครับนี่ ว่าสุกอยู่หรอกเนาะ
ลองผิดลองถือมาอยู่มันบ่
เออลองผิดลองถูกมาอยู่แต่เวลาเฮียนะ
ครั้งแรกเลย แซ่บ
โอ้สุกแท้สุกแท้
สุกแทนบ่
แท้
โอเค
ได้จ้าโอเคแล้ว บ่ต้องได้ซิมเลย
ซิมนะ แต่ไทยให้พี่น้องให้เบิ่งกันพี่น้องกัน โอ้สุดยอดเลยครับ แน่นอนแน่นอน เดี๋ยว กลับไปบ้านเดี๋ยวจัดการเลยครับนี่
ครับ
เอามาเฮ็ดแบบนี้แหละครับนี่พี่น้อง แซ่บโอ้ยสำไก่อันอบปิ๊บอบเปิ้นหม้ออบไห้กันเลยนี่
เขาไก่อบฟางมันมีฟาง
เออมันบ่มีฟางครับอยู่ไต้หวันบ่มีฟางครับ ก็ได้
ไต้หวัน
นะ
ธรรมดาไก่อบฟางมันบ่มีฟางมันคือบ้านเฮา
เออก็ได้อบเตา
อบเตาปี๊บ ไก่อบเตาปี๊บ
เออไก่อบเตาปิ๊บสุดยอดนะครับ
ไก่อบเตาปี๊บ
เป็นไงเป็นไง
ของดีของดี
แซ่บเนาะแน่นอนเนาะ
แซ่บดีว่ะ
อืม
พอดีพอดี
เอ้าเอาก็ทำ
โอ้ยสับบ่ทัน
กินหน่อยบ้าง
ครับ
ข้าจะสับเลยบ่ได้กินก็บ้านละ มันแน่นอนแน่นอน นะ โอ้แน่นอนแน่นอนดี เขามาเห็นแบบนี้กินเนาะบ้านนี้ไก่เป็ด เนาะ
จริง
เนี่ยน้ำซุปด้วยน้ำซุปด้วย
แซ่บเลยแซ่บ
น้ำซุปน้ำมันมัน อุ้ย สุดยอดครับผ่านครับผ่านครับผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน
เนี่ย
อบสุดนี่ผ่านเลย
กินกินกินแม่พี่กินแม่
แบบนี้
เออ ก็บ่โดนใส่เวลาบ่โดนเนี่ยมื้อแลงเฮาเฮ็ดได้
ใช้เวลาบ่โดน
หอมพร้อม
เฮาเลิกงานมายังมื้อแลงเฮาเฮ็ดได้เลยอันนี้เคียงเฮายังบ่พอในหอมแดงก็บ่มีเนาะเนี่ย ยังมื้อแลงเฮากินได้เลย ไก่เป็นตัว
ไข่ก็ย่างแหละพี่น้องไข่ก็ย่าง
เออ
ตัวนี้อบโอ้แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
อบปิด
อบปิด
อบปิดอบปิด
อบกะปิด
ไก่คุยตะมูมาเนี่ย
ไอ้เบลมันกินไหมไอ้เบล ฮะ
มันจะฉีกมากเนี่ย เออสุดยอดแล้วกิน
พากันหยุดงานครับมื้อนี้พากันหยุดงานพากันซื้อไก่มาอบ อบปี๊บลองเบิ่ง ว่ามันปี๊บอบ ไก่อบปี๊บครับแต่บ่อบฟางนะครับอบเตากิโล
ดีกว่าอบฟาง
เออดีอบฟางครับนี่ เนี่ย ทานถุงเดียวนี่
ทานถุงเดียว
สิได้อยู่สองตัวนั่นเนาะ
แม่นแม่น
อบได้สองตัวเลย
เป็นไง
โอ้สุดยอดเลยครับ ใส่ตะแกรงห้องให้มันแน่นหนานะครับ นี่คือผมว่านะบอกไปละ อยู่ในคลิปละ นี่ครับ
หอมเครื่องนะ
เนาะ
หอมเครื่องปรุง
โอเคเกเกเอินเกเอินเกนะ
มาไกลกันไปตัว
ไม่ ลองดูนี่
เราเห็นผู้เบาเลยเรา
ว่า
ไงด้วย
แน่
ไปไกลมากัน เดี๋ยวเจ้า
ลองดูลองดูลองดู
ไปสองคนน้อง ไอ้คน
ฮะ
บอกไปสองคนน้อง
น้อย
เดี๋ยวจะเจอของแก่เลยไป
ห้ามทาย
เดี๋ยวจะเจอของแก่ไอ้คน
ไอ้บิ๊กกินไหมไอ้บิ๊กกินตำมะละกอน่ะ
ให้อบแก้วลองมึง
ผักบุ้งกับปลอดสารพิษไปเก็บมาเมื่อเช้านี่เก็บกับมือเลย
ลองกินบ้างไหม
พูดเอาโยดกลางเดินแม่เอาดินมาถมแล้วมันขึ้นบานผักบุ้ง
ลองกินเบิ้ง
บ่อยู่ในคลองเด้ บ่อยู่ในน้ำซับน้ำเข้มน้ำนั่นเลยเสีย เป็นไงแซ่บบ่
ไอ้จะบอก
แซ่บบ่เอา
ลองกินเบิ้งนี่จึ๊บ
เป็นไงเอาดูเอาลองดูเอาลองดู
สิแม่เบิ้งสิแม่ลองกินเบิ้งจึ๊บ
เออ เออ เป็นไง
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะน้ำจิ้มจิ้มเนาะ อันนี้เป็นน้ำมันมันเนาะ
น้ำมันที่น้ำ
แต่เขาบ่กินก็ได้เขากินก็ได้แต่เว้ยแต่มันก็สามารถกินได้
น้ำมันตัวนี้มัน
มันกันกล่องมาจาก
ไอ้วน
บ่เขาใส่น้ำไหล
ไอ้วน
เออแม่นบ่
เออเยาะหน่อยหน่อย
ใครบ้างเนี่ยจะบอกให้ขออนุญาตเด้อ
เออขออนุญาต
น้ำจากสองคนก่อน
ไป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 จะไปไหนก็ไปเด้อ เออ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
แซ่บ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 โอเคเนาะผ่านเนาะผ่านเนาะ
ผ่าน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 แซ่บแซ่บครับ
ยกโป้ยกยังไงนะแม่เนาะ
ยกโป้ให้
เออ
กดไลค์นะ
เออกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเด้ออุบลคนบ้านโป่งครับ สุดยอดนะครับ
ทานแค่บกกีก้อนหนึ่งกับ
เออ
โอเคแซ่บแซ่บ
โอเค
สุกครับล้านเปอร์เซ็นต์
เนี่ยที่ บ่มีใหม่
บ่มีใหม่
เนี่ยที่เฮานี่บ่มันแบบว่าน้อยๆเออเฮาเนี่ยที่เฮาบ่หลาย เฮาแบบว่าเฮ็ดกินกับเฮ็ดกับลูกกับหลานเฮ็ดกับครอบครัวเฮานี่แหละ หรือสิเฮ็ดแบบองก็ได้เออแต่มันก็
หนังแซ่บแซ่บแม่หนังมัน
แซ่บบ่
เออกรอบหนังแซ่บ
โอ้ยจังได๋จังได๋แซ่บมื้อนี้เฮ็ดได้เฮ็ดได้แซ่บแซ่บเขาวางได้
สุดยอด
บ่ โอเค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 
หยุดงาน3 มื้อ
เออหยุดงาน3 มื้อ ผู้ใด
งาน3 มื้อสิไปให้ห้อง
ผู้ใดเล่นไฮโลเป็นยังเป็นก็ เออไปหาเงิน ซื้อไก่อบอีกเด้อ เสียไรพังทหารแล้ว เออฝากไว้กับเสียไรพังทหารแล้ว
นี่ไปนอน
เออ แต่ไปพ่อปลาอยู่คลองนี่สงสัยน้ำสิลงคักแล้ว
ไปไหม
อาจสิย่างไปเบิ่งมื้อเช้าย่างไปเบิ่งบ่มี เออ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาจบไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะ เออคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
บาย
ว่า